หรืออะไรอย่างเงี้ยถ่ายได้นะคะ อนุญาตนะคะ
อืม
ได้ได้รายได้ได้รายได้เพิ่มเนาะนะครับทำงานอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องมีหลายอาชีพค่ะ อาชีพเดียวไม่ได้ สวัสดีค่ะ อันนี้ไลฟ์สดอยู่ไหม
ไม่สดไม่สด
ไม่สดถ่ายคลิปไว้เนาะ
อ่าเดี๋ยวไปตัด
โอเค ก็คุยไปเรื่อยๆเนาะไปตัดเอาเด้อ
คุยไปเรื่อยๆโอเค
มันจะมีคำคมของพ่อค้าเอาไปใช้ได้
<laughs> คำคมว่า
ไป คำคมต่างๆนานานั่นแหละ
อ๋ออ๋อ
คำคมมีสาระมีการการแนบบทเรียนคำคมอะไรอย่างเงี้ย ใครที่มาใหม่จดบันทึกนะคะ โอเค รบกวนเขียนชื่อด้วยนะคะ โอ้ลายมือตั้งแต่สมัยโรงเรียนไหมนี่
<laughs>
คุณวันไหมคุณวันนะโอเค
ต้อง
เหมือนผู้สาวเก่าพ่อค้าเลยค่ะ ลายมือเหมือนผู้สาวเก่าพ่อค้าเลยค่ะ <laughs> มาแมนผู้สาวเก่าข่อยวันนี้
ตั้งแต่สมัยนู้น
<laughs> อยู่พี่บุญรักไหมวันแดงไหม อ๋อเป็นคนโอเค ตัวหนังสือเหมือนผู้สาวเก่าพ่อค้าเลย อย่าถามนะว่าคนไหนมันเยอะ
<laughs> มันเยอะใช่ไหม
<laughs> เห็นแบบนี้ก็เคยมีผู้สาวเด้อนะครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้โสดค่ะ
ตอนนี้โสดสนิท
จีบไหมไม่ต้องค่ะ
<laughs>
<laughs> งานยุ่งงานยุ่ง
งานยุ่ง
ไม่ต้องมาจีบนะนะครับ งานยุ่งไม่มีเวลาให้ใครเลย มีเวลาให้แฟนๆ มีเวลาให้งานดีกว่านะฮะ เรื่องแบบนั้นก็ไม่ได้ตามหาแล้วแหละนะครับ ไม่ไขว่คว้าเดี๋ยวมาเอง
นี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่ สุด
มาเลยค่ะ มีแบงค์พันตอนนี้ใส่เป
ๆ
<laughs> รีบมาด่วน บางทีความรักมันก็ทำให้เรามีความสุขใช้ชีวิตเนาะ
<laughs> ครับ
ความรักทุกคนก็ต้องการแหละ แต่การที่จะต้องละต้องการความรักดีๆ บางทีมันก็ ไม่สามารถที่จะ ขอได้ แต่เจอคนดีๆก็โอเคอะไร support รักครอบครัวซึ่งซึ่งซึ่งกันและกันสองครอบครัวอย่างเงี้ย มันน่ารักออก <laughs> ช่วยกันทำมาหากิน ไม่จำเป็นเลยฐานะ ทรัพย์สินเงินทองไม่จำเป็นเลย ช่วยกันสร้าง เริ่มต้นจากศูนย์ดีกว่า เริ่มต้นจากร้อยแล้วก็พังค่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ได้แบบนั้นความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอจ้ะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ